อ้าวสบายดีคนข้างสวน
พี่น้อง
อันนี้พี่น้องข้างสวนสบายดี เป็นอย่างน้อขอสัมภาษณ์แน่ <laughs> ได้ยินว่าสิอันตั้งซ่องมันหลายเทื่อแล้วได้ตั้งแต่ปีก่อนนี่ก็ยังบ่ตั้งไปนี่เนาะ
มาขุดช่วยเฮานี่ใครแน่
ได้ยินว่าจะตั้งช่อง YouTube ตั้งแต่หลายเดือนหลายปีแล้วก็บ่ตั้งจักเทื่อนะ พี เอฟ ซี ถ้าติดตามอยู่ อันมื้อนี้เพิ่นก็ไปถ่ายเด้คลิปหั่นนะถ่ายทุกมื้ออ้ายเฮาน่ะแต่ว่าบ่เอาลง ยอมเพิ่นกันมื้อนี้เพิ่นก็ไปถ่ายคลิปล่าสัตว์ป่ากับพ่อมาแต่ว่าบ่ได้แล้วเพิ่นก็บ่ได้เอาลง เพิ่นยืมกล้องเขาไปถ่าย ถ่ายทุกเทื่อแต่ว่าบ่เอาลง มาแล้ว พี เอฟ ซี ครบเลย ครบเลยยังแต่ข่อยบ่มีครูข่อยคู่กับอามี่ก็ได้เนาะ
กระตุกให้น้ำมา
เอาลาวเอาหนึ่งบักเต้าเสียใจแล้ว
อ้าวต้นตะป้อ
ตาหำแฮว
เบิ่งกันนะเฮวได้เฮว โอ้ สบายดีทุกคนสบายดีพี่ซีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาวคลิปนี้ก็ต่อจากที่เฮาเฮ็ดยำยอแล้ว พี เอฟ ซี กินพักผ่อนหน่อยหนึงแล้วก็พากันขึ้นมาเบิ่งสวนเอื้อยนี่มากับอามี่มากับหลาน พาพาหลานมานำหาพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นนั่นพากันมาอัน อันนั้นอยู่พี่ พี เอฟ ซี มาอัน ถางหัว ถางป่าเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ นั่น ต้นเต่า
ดีท่าเด้อไปเอากระแจก่อน
สิมาเก็บผักขี้เหล็กพ่อ พี เอฟ ซี เพราะว่าขี้เหล็กอันนั้น ขี้เหล็กฟงงามมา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  อุ้มหลานอยู่ตอนนี้ นี่อามิอามิโอ้มีมีบ่เคยมามีบอลมีบ่เคยมาบอลนี้สบายดีกล้อง เครื่องข้างหลังก็อยากอันนั่นแน่หน่อยหนึ่งเด้อ พี เอฟ ซี เพราะว่ารถมาสวนนะเครื่องเฮ็ดเวียกเต็มเลยเป็นเครื่องเฮ็ดเวียกของไอ้เขยเป็นเครื่องมือการต้นหมกต้นไม้เอียง เฮาบ่โฟกัสทางหลังแล้วก็แล้ว เบิ่งแต่เบิ่งแต่สองไอ้น้องเฮา บ่ต้องเอิ้นอันว่าอากับหลานเด้อเอิ้นสองไอ้น้องเอา เนาะ น้องมีเนาะ ว้าย เห็นตัวเองบ่อยู่ในกล้องค่ะเห็นบ่ ไอ้ตูลงไปไขประตู คุณพี่ อุ้ยต้นตาวนะคะ
ไอ้เต่าลิ้นยาวแท้ว่า มามี่กับมา มาเต่ากับยู
บอกว่า บอกว่าให้เอิ้นว่าเอื้อยกับอันนั้น เอื้อยกับน้อง บ่ต้องเอิ้นอันอากับหลาน เราไม่ทันอยากเท่าเลย มันจะถ่ายรูปอะ
สิไปโค้งมาเด้ สิไปโค้งรถมา
โอ้ได้ยินได้ยินเสียงแม่ ได้ยินเสียงแม่งวกปะเออ ได้ยินเสียงแม่งวกปับนะ โอ้ไปไปเบิ่งอันมักม่วงนะเบ้า
โอเค
อุ้ยขอขอลงไทยมันก่อนแป๊บนึงได้บ่
เจ้าจึงจึงลงมาซึ่งตะ
โอเคโอ้ พี เอฟ ซี พอดีเขามาอัปเดตมันให้ พี เอฟ ซี เบิ่งเลย
เราถือฝน
แม่
ประมาณ
นาบ่าวโชคดีขนาดเลยนี่ บ่แม่นนาบ่าวโชคดีมันโชคดี
มันของนาบาว
นี่มันของนาบ่าวนะ พอดีแล้วปลูกแล้วฝนตกโอ้ เดี๋ยวจังหน่อยเดี๋ยวเราพาไปมาเลาะ
โอ้ยของตอนนี้ต้นมะพร้าวเขาจะใหญ่ส่ำของละบาวละบาวเราก็ปลูกอะไร
เอามาโค้งรถเดี๋ยววันนั้นหลานน้อยย่างกลับขึ้นมา
เขาจะเข้าวงคือกัน
ให้เอื้อยโค้งรถเพราะว่า เอาไปจอดไว้นะ
อุ้ยมันมีหน่วยเป็นตะกินอยู่ได้
เออวันนั้นคอยมาขอเรา
มันน่ะ โอ้ยเห็นอยู่ตารถพออามี่แหละ
ว่า มาแถวนี้ก็จะมืด
ว้าว ไอ้เต่าก็มาน้ำ
โอ้หน่วยบ่เริ่มเทิมเลยหน่วยบักใหญ่เอา นะ
จอดดูสิ
บ่เห็ดบ่เห็ดอยู่ในคลิปนะเอาแวนเอาแวนนั่นละมันครับ
เอาแว่นหยิบเอามาบนเถิงว่าอยู่สูง
เออ มันบ่ถึงอ่ะ หน่วยบักใหญ่ โอ้ตาย โอ้ my god เมียไทยอันนั้นไปสตอรี่เฮาไป
ฮัลโหล ก็คือ connecting
มันสัญญาณพอดีเด้ ฮะ มีแน่แม่
นี่ ลุกขึ้นมา
จะ
ไอ้จุกกุดุย
แม่นไผ
ลูกมาหยัง มาคุมงานบ่
โอ้
คุมงานบ่พอบ่
มาคุมงาน
ลูกคุมงานบ่
มารอเก็บขี้เหล็ก เนาะ
หยิบได้ค่ะหยิบได้ค่ะล่ะ
มาเก็บขี้เหล็ก
ได้บ่
อามี่มาเก็บขี้เหล็ก ว้ายว้ายผู้ใดเห็นแม่น่ะ
โอ้มาคุมงาน มันหัวอะไร
ยิ้ม
อะไรฮะ
อยากออก
มาบ่ได้แม่เปื่อนเลย
เออ มาลินน้ำไข่ติบอก เนาะ
มาให้เด้อ
ควักแวบๆอยู่
ร้านไม่แข็งมาต้มโซ่
สองตัว
ตั้งว่าส่ง
ตายอยู่อะไร
ตั้งมาสองตัว
มาเดี๋ยวสิเก็บแบบเนี้ย
ไปถ่ายมันก่อนนะจ๊ะ
มะม่วงหลายๆอยู่
ป้านี่นะอย่าจุ
แต่ว่า
นี่ พี เอฟ ซี แล้วตอนนี้เรากลับมาฮอดแล้วลงรถเรียบร้อยแล้ว พี เอฟ ซี นี่สีมาพามาเบิ่งเอ้ยไพ่กับอ้ายเพิ่นกำลังพากันถางเตรียม จะปลุกเฮือนแต่ว่า
โครงการระยะยาว
<laughs> แต่ว่าเริ่มมานั่นก่อน เริ่มทางอนามัยก่อน ใส่เกาะว่าสิรีวิวจังไหน
ทางนานี่สิเฮ็ดคลองใส่ไก่สิปลูกสวน หมากซีดาหรือว่าหมากฝรั่งเนาะ
บอกฝรั่ง
ฝรั่งหมากฝรั่ง
<laughs> ฝรั่ง
ฝรั่ง
<laughs> เออ
แล้วก็สิปลูกข่า
ปลูกคา
ปลูกข่ากับหมากซีดาตัวนี้แม่นโครงการของเมียเบิ่งนี่
อืมคือการโครงการของผัวฟ้านั่นสิวะ
เออ แล้วก็กลัวภาคกลางอยู่ทางเขาภาคนั้นเป็นโครงการของผัว
คนละโครงการอีก
คนละโครงการ เป้าหมายของผัวนี่
โครงการอามี่เนี่ย
อันนี้หน้าเฮือนจะเห็ดมาทางนี่วะ
แม่สิปีนหนาพี่
กินเสร็จกระเว้นขึ้น
โอ้
สิเฮ็ดตั้งแต่นั้นกกเสา
เป็นตู้กับปีนมาสิกันตี
กกเสาฝรั่ง
มอมี่
โครงการผัวนี่ปลูกหญ้าเลี้ยงงัว
ไอ้สองโทรมาแล้วก็มี
บ่มันหับยากเพราะว่าอันนั้นโอ้ใบติ้ว เอฟ ซีอ่อนๆนี่
แต่ว่าก็กล้วยทั้งหนาสิได้เอาออกนี่คือ
เก็บไปใส่แกงปลาขะแยงนี่เนาะ
อีพอปลูกบ่เป็นหยังถ้าเราอยากปลูกปลูกรถ
อันนั้น เขาจะว่าบ่ให้ปลูกกล้วยข้างหน้าบ่ดีนะเฮือนเขาบ่ให้ปลูกสิได้เอาออก
ไอ้ตู ไอ้ตูอันนั้นปลูกซื้อบ่ทันได้อันนั้น
เอาเพิ่นได้เฮ็ดได้สิได้เอาออกกล้วยไปใส่หน้าเฮือนสิไปใส่ข้างหลัง
แหนมอย่างแหนมก็นำ
หัวยุ่งนะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิบังให้
ไอ้หยวกกล้
พาเอฟ ซี ไปเบิ่งอันมันก่อน
ว ย ไอ้หยวกกล้
เบิ่งมัน เอฟซี
วย
มันน่ะบ่าว
หยวกกล้วยอย่างนั้น
ลงไปเฮาก็สิไปเก็บขี้เหล็กเมื่อไว้เฮ็ดออกมื้อหน้าแต่ว่าน่าจะบ่ทันได้เฮ็ดมื้อแลง
กินอิ่มอารมณ์ดีนะ อยู่ในประตูเด้อ ได้หยวกกล้วยเด้อ
นี่มันน่ะบ่าว พาอันนั้น ตัวนี้อาจจะเป็นทางทางเที่ยว ทางเที่ยวนำกันของสวน เอื้อยเอ้ยเอื้อยเขาทางนั้นเลยของสวนอ้ายของสวนเฮาแล้วก็สวนน้าบ่าวทางเที่ยวเดียวกันเลย ใช้ทางเดียวกันนี่ ของเฮาหันขี่ไปนี่เฮาก็สิไปเจาะหัวเข้าเฮ็ดประตูอยู่พุ่นสวนเฮาอยู่พุ่นยังเป็นป่าอยู่สวนละน้อยนะ นี่ เอฟ ซี มื้อนี้พามาเบิ่งภาพบรรยากาศล้วนๆเลย ว้ามันเนาะ ฝนตกมาแล้วเพิ่นเริ่มอันโป่งยอดขึ้นมางามขนาดนี้ เอฟ ซี ทั้งเบิดนี่ก็ประมาณห้าไร่นะบ่าวปลูก ห้าไร่ แล้วน้อยได้มาเหยียบสวนมันอีกครั้งแล้ว ว้าว โอ้มีต้นกระโดนอยู่อันเครื่องกลางนี่อีก คักสุดเลย อ่าบ่จื่อว่าเพิ่นได้จากต้นกับปีอัน ปีนี้หั้นแหละคันสิว่านะช่วงนะเรามาเฮ็ดสวยหั้นได้ประมาณ เจ็ดต้นแปดต้น มาลุ้นนำกันว่านะบ่าวปีนี้หั้นเพิ่นสิได้จักต้นสิคุ้มค่าบ่ เพิ่นเก็บมันบ่เบิดแน่ปีนะหั้นน่ะ ก็เลยว่าอันนั้น เลยว่า บ่ได้กำไรหลายปานใด อ้ากว้างเติบเนาะ บรรยากาศ ไปพาไปเบิ่งอันอ้ายเขากำลังถาง ถางเตรียม สิตั้งเสาตั้งเสาแต่คือสิอีกโดนอยู่ เอฟ ซี เพราะว่าปีนี้หั้นนะ มันเป็นปีบ่ดีได้ยินเพิ่นว่า ตั้งเสาบ่ได้ล่ะเพิ่นว่านะ จะเฮ็ดเรือนสวน เป็นเถียงนาน้อย เอฟ ซี ก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่ดอกเฮ็ดพอได้อยู่ แบบว่ายามว่าเออวันเสาร์วันอาทิตย์มาแต่เวียกสินะแล้วก็กลับมานอนอยู่สวนพอได้นอน จะปลูกเรือนสวนว่าซั่นซะ นี่ แถวนี้แหละตัวนี้จะเป็นดินอ้ายเลย เพิ่นกำลังพากันถาง ต้นไม้ไอ้ตูก็คือแบบงาม เพราะว่าฝนตกมาเรียนมือป้าสี่หาเทื่อ ตกแห้งขนาดต้นไม้ก็งาม น่าจะบ่ได้หดสวนทิศนี้เบาบางไป คือสิได้หดแต่อันซุ่มที่แบบปลูกใหม่
มันก็สวน
บ่แล้วมันก็อยู่หน้าบ้านมันสิเอาไว้บ่ได้ติ
หึ
นะละ
อาฮับละ
ละเอาเลยไปขายตู้ไอ้สิย่างเข้าไปเบิ่งต้นกล้วย
ไม่หยัง ว่าพอดีเขากำลังสิไป
ไอ้สองที่ขึ้นมา
เขากำลังสิไปถ่ายต้นไม้
ปาตีปูประตูประจาปัง
บรรยากาศดีมากเลยนะ
ไอ้สองมาคือบ่เอิ้นแดงว่าเด็ก
ฮันแหละยังว่าอยู่ เจ้านายเขาก็เมื่อหนึ่งเข้าเฮ็ดแนวกินแหละ มันกายโมงละ ป้าประตูงามขนาดเนอสวนเพิ่นนี่
เฮ็ดหยังกินนะ
พูดนะ
ตู่งามแต่หัวเพ
<laughs> เบิ่งให้เทียบประตูกับอัน อิหยังเกาะเพิ่นว่า ประตูกับหัวใส่กัน
ที่ใส่ผู้มัดสูงโหเบิด
จังไดเนาะ
เอาบ่ยกขันหินว่าสิขาดได้
นี่คนบ่ดีมาตัดห้วยละ บ่อยากเว้าหลายเว้าแล้วอยากให้
ลูกหลานบ้านนี่ คือบ่เรียนสูง นี่ไปหาแม่
อ่า เซิร์นพะยะค่ะ พญาอามี่
นี่จีซะบ้าง
<laughs> ฮู้นี่
นี่จีซะบ้าง
เขียวอ่อนขึ้นมาละเนี่ย
เออเจ้
มันบ่อยากกินน้ำหวัง
นั่นเด้น่ะ
นี่นะฟูนี่นี่
กินน้ำบ่มันกินกินเนาะ
มันกินน้ำเนี่ย
อ้าวสบายดีคนข้างสวน <laughs>
พี่น้องข้างสวน
อันนี้ พี่น้องข้างสวนสบายดี
พี่น้องข้างสวนให้อย่าง
เห็นอย่างน้อขอสัมภาษณ์เนี่ย <laughs> ได้ยินว่าที่อันตั้งซ่องหลายเทื่อแล้วได้ตั้งแต่ปีก่อนนี่ก็ยังบ่ตั้งไปนี่เนาะ
มาสัมภาษณ์ได้แล้วก็จะมาขุดช่วยหาในใครแน่
ได้ยินว่าจะตั้งช่อง
เอาเราเฮ็ดเมื่อยโตมาสัมภาษณ์เฮา
YouTube ตั้งแต่รายเดือนรายปีแล้วก็บ่ตั้งจักเทื่อนะ พี เอฟ ซี ถ้าติดตามอยู่
มาดู
อันมื้อนี้เพิ่นก็ไปถ่ายเด้คลิปหั่นนะถ่ายทุกมื้ออ้ายเฮาน่ะแต่ว่าบ่เอาลง ยอมเพิ่นกันมื้อนี้เพิ่นก็ไปถ่ายคลิปล่าสัตว์ป่ากับพ่อมาแต่ว่าบ่ได้แล้วเพิ่นก็บ่ได้เอาลง เพิ่นยืมกล้องเขาไปถ่าย
ไอ้ไปตึกไอ้กับตัวนี้แล้วเอาออก
ถ่ายทุกเทื่อแต่ว่าบ่เอาลง
ดองไว้
อันนี้เด้เจ้าก็ถ่าย แล้วบัดนั้นก็พอได้เอาไว้เบิ่งเป็น before after เลย
ลากล้วยมาลากล้วยมา
โอ้ยอันนี้บ่ได้เอิ้นหมาเอิ้นควาย
ค่อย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 เบิ่งห้ามไม่ได้กี่เดียว
ต้นหมักกันกอเอ้ยแฮวต้นนี้ล่ะนี่คือบ่
โอ้ my god
คิดอยู่บ่
บ่มีดอก
มาแล้ว
เออจะมัก
ภาพบรรยากาศ เอื้อยไอ้น้องมาอยู่รวมโตกัน
เออ มาแล้ว
อามิ
มาแล้วมาแล้ว
มาไอ้สองมาละไอ้เขยมาแล้วพีซี
เอา
ครบเลย
กระตุกให้น้ำ
ครบเลยยังแต่ข่อยบ่มีครูข่อยครูกับอามี่ก็ได้เนาะ
กระตุกให้น้ำมา
เอาลาว่าเอาหนึ่งบักเต้าเสียใจแล้ว
อ้าวต้นตะป้อเบิ่ง
เต่าหำแฮว
เบิ่งอันนะเฮวเฮว
เต่าหำแฮวแท้
โอ้
จะคือมาตัดออกดูสิจูดเลย
เออเดี๋ยว
จ๊ะเอ๋
เต่าไอเต่าตะหำแฮว
เดี๋ยวหัวมีมาเฮ็ดพอดีม่วนเออตูเนาะ
ค่ะก็นี่บัดอันนั้นละเฮ็ดของใส่ไก่เนาะ
เว้ย
เอาเฮาเฮาส่วนเราเฮ็ดอยู่โกคาหันก่อนแล้วก็ยังโอ้ยอย่าส่วนเถาะลาบละขุดห้องน้ำกับเมื่อยพอแฮงเพิ่นว่า เราสิขุดเราเจ้าสิได้ขุดเองเลยนี่ไอ้หมู
เอาเอาคุดมือละหน่อย ฮะ
เจ้าสิได้ขุดเอง
โอ้คันบ่อยู่เฮือนก็เฮ็ดแล้วแหละ
<laughs> ขนาดเราเขาบอกให้ขุดเนี่ยเราเรายังว่าเราเมื่อย
ไว้
สายไฟนี่ไอ้ตู้เมื่อใดเพิ่นจะ <laughs> จะมาใส่มีแต่หลัก
มือคือเจ้ามาอยู่พุ่นล่ะ
ของใส่ไก่ไอ้ตู้ก็คือแบบอืม
เจ้าว่าเจ้าสิมาปลูกเองบ่มา
โอ้ my god
ไปเบิ่งแม่อะไรคุ้มของน้ำนะ
อ๋อพาพีซีไปเบิ่งห้องน้ำก่อนไปตู้เราเฮ็ดห้องน้ำแล้วหาให้อ้ายเพิ่นจ้างอ้ายเพิ่นเออมันน้องเลยเนาะ ก็คืออ้ายเฮาแหละ ไปตู้เพิ่นจ้างน้องชายเพิ่นน่ะ ขุดห้องน้ำให้
ไอ้จุดน้ำมาหดต้นหมักซอให้แกแน่
เดี๋ยวพาพีซีไปเบิ่ง
เพราะว่าเจ้าเรียกอามีเลย
ก่อนสิเฮ็ดเฮือนเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำไว้ก่อนยามขึ้นมาสวนก็ค่อยบ่ได้ลงไปมันก็ค่อยบ่ได้เสียเวลาหั้นนะ เริ่มสิได้พากันตัดหญ้าสวนอีกแล้วหญ้าขึ้นมาอีกแล้วนี่ เบี้ยไม้ อันนี้บอนแปลนไอ้ตู้เพิ่นสิปลูกนา ปลูกเถียงนาปลูกเฮือนสวนคือกันกับเอื้อยแหละกับเอื้อยไผ่กับอ้าย ของหลาน้อยนะ โครงการก็คือยังอีกยาวนาน <laughs> เอฟ ซี เบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งของหลาน้อยก็คือยังเป็นป่าอยู่ เดี๋ยวคันเฮาถือเลขก่อน ถือเลขหกโตวก่อน สิมาบุกเบิก ป้า อ้ายเฮานี่ก็ถือว่าเก่งเลยเนาะ ขุดนะพี่ เลิกขนาดเลยสองเมตร โอ้ ไปตัว เลิกมากเลยนะ บอบอ คันข่อยลงก็จะขึ้นบ่ได้ ถ้าข่อยลงแล้วขึ้นได้เจ้าเสียวอย่างให้ค่อย คันลงแล้วขึ้นได้เสียวอย่างให้เฮา ว่าเสียวอย่างให้ เสียได้เอาคันใดให้เห็นดิ โอ้ยคือภาพอยากให้สวนเขาเปลี่ยนแบบนี้ไวๆเลยเนาะ แม่นให้ พี เอฟ ซี นี่แหละช่วยอันเบิ่งโฆษณาให้แหน่ พี เอฟ ซี หล้าน้อยค่อยสิได้ฟ้าวบุกเบิกให้มันทันเอื้อยอ้ายไวๆ
มันลิงใบแล้วมันก็จะตกไม่เด้
อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ พี เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลังใจให้หล้าน้อยหาเงินได้หลายๆเพื่อมาบุกเบิกสวนให้ทันเอื้อยอ้ายนี่ แบบ เห็นแล้วแบบโอ๊ย
เธอตกน้ำได้หวด
ทำไมสวนเรายังเป็นป่าอยู่เลยอ่ะ
มื้อแรงตกได้ค่ะมื้ออื่นจะบ่ได้หด
อันนั้นมะม่วงบ่ไอ้ตู่บ่แม่นติ ภาพบรรยากาศ
มะม่วงปลา
อืม เป็นสภาพว่า พาลูกมาเล่นสวนป่ะเจ้านี่
เอาเก็บเก็บขี้เหล็กมันจะยอดอวๆงามๆ
อู้เป็นตาซังขนาดยอดขี้เหล็กอยู่สิ
ไว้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 แบบด่วน
อ้าว
ๆแบบวิวเลยนะ
เร่งเร่งเล่นบ่
เออเร่งเลย เพราะว่าอย่างมีคนน้อยมานำนี่
ปวดแขน
<laughs>
ปวดแขนว่ะมันบอกว่าตรงๆเลยอู้ยอดเป็นตาซังแต่ว่าหักมีอันนั้นอันนั้น
แมน
ยังเกาะมีด้วงอันนั้นหน่อยนึงเนาะ
มีเออปลอดสารพิษเนาะ
อ๋อปลอดสาร
แน่นอนปลอดสารแน่แล้วก็
เฮ็ดจากโอโจ้หนึ่งก็ได้เพราะได้อัน บ่ได้กินดนละ
ปลอดสารแล้วก็ พี่พี่เอาพี่ก็ได้คุณไอ้ตัวไหน
โอ้ยโอ้ยมากเลยหันมากเลยหัน
ไอ้ตัวไหนไอ้ตัวไหน เราย่านเจ้าตกอันผมเมื่อกี้นี่เราตื่นนำ
พาเลาะ โอ้ย
เฮ้ยใหญ่
พาอามี่เลาะป่ามื้อนี้น่ะ
พุ่นหลายอยู่เทิงกองมาเออสวย
ลงลงลง
สวยลูกสวย
เอาเร็ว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 เอาไว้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 
เอายอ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 ย
ไว้สุดแล้วเนี่ย
ยอยอยอยเดี๋ยว
โอ้มากว่ะเก็บไว้ไว้นี่มากไอ้บ่มีมากว่ะหัวกักเลย
จิ้วจิ้วจิ้ว
หัวนะมี นี่
ครั้งนี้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 
มันเป็นกลุ่มแล้วเพิ่นหมักเลยเพิ่นห่าวนะ
ครั้งนี้ครั้งนี้ครั้งนี้ เป็นลูกทหาร
มีมึงนะ เด้อหนึ่งสองสาม มีมากวะ
ยิ้ม
หัวได้หัวถ่ายด้วย
ยิ้ม ยิ้ม
มากอ่ะเก็บไว้ไว้ อ้า เอามาไว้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 
เอาเอาเอา
โอ้ มีเอ้ยมา
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ไป
พุ่นตะลุมพุ่นกันจะเอาตื่มอีกค่ะ พุ่น
ย่างไปได้หวะผู้ปวด
จะเอาไปขายแล้วไหม
ย่านจะปวดแขน
ไอ้เต่าล่ะว่าไอ้เต่า
จับให้ เอ้าโอ้
ไม่นั่ง
ยตาสัง
นั่งเฮ็ดตะปูตายอยู่
โอ้ คิดว่ามันเพิ่นสิลงไปแล้วต้นตายังอยู่หันพีซี คิดว่าเพิ่นแล่นลงไปน้ำไอ้เขินละแต่ว่ากล้องมันซูมบ่ได้ตัวนี้
บ่ได้
ดีนี่นี่
ไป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 
ซีเบิ่งต้นตา ตามมาแม่
โอ้บ่งามปานไหน บ่งามพอตัว
เพิ่นนั่งท่า นี่ บ่งามก็เอาตื้มกัน
ตึมตึมตึมเอามีเอาไว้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 มีมีมีไว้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 
มากคน
อามีบ่เคยมาเก็บขี้เหล็กจากเทื่อว่ะอามี บ่วะ กลับบ้านแล้ว
นี่ได้บักกะหลายได้นี่ได้ปั้นโจ้บักใหญ่หนึ่งแล้วเขาก็ใส่หนังหลายๆดิ ไปกลับบ้าน ค่ำละ เอามี่ มี่สิไปทางนั้นวะ
เอาทางนี้กันได้ตัวอุ้ยตายขอโทษนี่อาโปดนะ
มันคันคายเอาไว้นี่นะเอาพี่สิขับอ่ะ
แมนมีสิขับ
เอา จะเอาไม่ขับ โอ้ my god ทำไมคุณทำแบบนี้ ได้เหรอ เอามามา
ได้ตัว
ได้เหรอ
อืม
โอเค
มันจะขับเราจะเบิ่งดูนี่
เอา
ทายให้แมนเบิ่ง
ถ่ายให้แต่หลาน
เปิดวิทยุอีกวันหนึ่ง
โอ้ my god
ไอ้ตาวเดินลงละ ไอ้ตาว โอ้โอ้ เปิดวิทยุแล้วล่ะหลานเจ้านะ
โอ้ my god โอ้ my god กูทำอะไร
<laughs>
อย่าพาค่อยเข้าป่าเด้อมีเด้อ
อามีพาขับไปอย่างงี้
อย่าพาอ่าเข้าป่าเด้อ
เปิดวิทยุใช่
ว่าขี้ฝุ่นบ้านเฮา อือหือ้
โอ my god เขาประตูเทิงประตูลุ่มอ่ะนะ
ละ หลานขับรถให้ขี่
เขาเทิงบ่ได้อันนี้นะ